วัยเก๋าต้องดูคลิปนี้เลย
วัยเก๋า มองหารถคู่ใจ ขึ้นลงง่าย ขับสบาย แถมยังประหยัดน้ำมันสุดๆ ต้องคันนี้เลย All New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus
รถไฮบริดที่ขับง่ายให้ feel รถ อี วี ดีไซน์สปอร์ตทันสมัย วงเลี้ยวแคบ ดูแลไม่ยุ่งยาก เติมเต็มถังขับยาวๆ ประหยัดน้ำมันสูงสุด ยี่สิบหกจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ยิ่งขับยิ่งคุ้ม เติมน้อยแต่ไปได้ไกล ประตูเปิดกว้าง เบาะนุ่ม นั่งสบาย ขึ้นลงง่าย ไม่ต้องก้าวเยอะ ไม่ต้องดึงเบรกมือแบบเดิม ใช้ง่าย แค่กดปุ่มมาพร้อม เอ วี เอช หยุดบนทางชันก็ไม่ไหล สะดวก ปลอดภัย ขับสบาย จอทัชสกรีนขนาดใหญ่ ชัดทุกตัวอักษรใช้ง่าย ไม่ต้องเพ่ง มาพร้อมที่ชาร์จมือถือ ไม่ต้องเสียบสาย วางปุ๊บชาร์จปั๊บ
All New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ราคาเบาๆ เริ่มต้นเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซื้อรถอะไรไม่สำคัญเท่าซื้อกับใคร เรื่องรถให้ Primus ดูแล
เรื่องรถให้ Primus ดูแล